โอ้ยเหี้ยสาวยาวไปหน่อย อย่างที่รู้กันครับว่า กัญชานะครับ ถูกกฎหมายเรียบร้อย 100% ออกข่าวไว ชัดเจน ตลกตรงที่ เหล้าแม่งยังขาย ต้องมีเวลาขายใช่ป่ะซื้อไม่ได้ตลอดบุหรี่ยังต้องมีอะไรเอามาบังไว้ตามกฎหมายไม่ให้เห็น แต่กัญชาขายได้เสรีไอ้สัตว์ <laughs> ตอนนี้ที่ข้าวสารแม่งเริ่มมาแล้วนะครับ แม่บ้านนะพวก แม่ค้า ร้านขายยำอ่ะยำมาม่ายำลูกชิ้นยำฟรีอ่ะต้องเริ่มหัดยำแล้ว นะฮะไอ้พืชวิเศษเขาเรียกว่าพืชวิเศษ คล้ายๆถั่ววิเศษอ่ะ คือ โปรยไป หว่านไปเมื่อวานวันนี้โตแล้ว เป็นกันหลายที่ทั่วประเทศมากนะครับเป็นที่ตื่นตามากว่า ประกาศถูกกฎหมายปุ๊บโอ้โห พืชชนิดนี้แม่งเหมือนรู้ว่ามันคึกมันโตรีบโต เสร็จแล้วสู่ตลาดไวมาก ตอนนี้แบบ หาได้ทั้งกัญชงกัญชาร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อก่อนต้องบอกว่าร้านนี้ ไม่ใส่ผงชูรส ปัจจุบันร้านนี้ไม่ใส่ใบกัญชา ถูกกฎหมายเฉยกลายเป็นฮอลแลนด์นะ ฮะ กลายเป็นเนเธอร์แลนด์นะงั้นกฎหมายยังไม่เสร็จเลยไอสัตว์ <laughs> ให้ใช้ก่อนกฎหมายเสร็จอีกกฎหมายบอกไม่เป็นไรกฎหมายเดี๋ยวค่อยตามมาลองกันไปก่อน แต่รัฐบาลบอกว่า เฮ้ย ให้มันถูกกฎหมายปลดล็อกมันเพื่อให้การแพทย์บอกถามกูยัง ทุกวันนี้ชาวบ้านเริ่มมีชาวบ้านที่เก็บกดมาเป็นเวลาร่วมเกือบทั้งชีวิตนะฮะสมัยก่อนจะตั้ง หลบๆซ่อนๆนะ ไปดาดฟ้าบ้าง เข้าป่าบ้างนะกลิ่นก็ลอยมา พี่ก็เคย <laughs> ที่มหาลัย คณบดีเลยนะแต่ตอนนั้นเราทำ คือเราทำงานให้กับมหาลัยให้กับคณะนิเทศเยอะไงคือเราเป็นแบบ ตัว top ตัวแรงๆอ่ะ ทำภารกิจให้มหาลัยเยอะคณบดีมาเจอ เขาถามว่า ใช่ไหม ตาแข็งตาลอย ทีหลังอย่าให้มีอีกนะ ครับ ไอสัตว์ตะกี้มึงยังปฏิเสธอยู่เลยมึงครับแล้ว ของดีก็ดีไปครับตอนนี้พอมันปลดล็อกเราก็พูดได้เนาะ ก็เลือกให้ดีนะอย่าไปเลือกที่พี่เคยเจอที่คณบดีจับได้เพื่อนเอามาให้ มันเหมือนผสมยาฆ่าแมลงมาโอ้โหตาบอดตามันอย่างเงี้ย ของไม่ดี ไม่เห็นนะขาวหมดเลยนะอ่ะถ้ามึงเล่นมึงจะรู้ฮ่า ว่าคุณรู้ได้ไงมันจะขาวหมดเลยไอ้เหี้ยขาวมองไม่เห็นน่ะแต่ตาค้างนะไม่กระพริบด้วยเดินไปใช้มือคำเว้ย เดินไปใช้มือคำ อันนี้ของไม่ดีแล้วของดีเป็นไง เตะบอลใช่ไหมอย่างนี้รู้กันนะเข่า เข่าอะ เอ็นไขว้อะขาดสองข้างแล้ว เวลาไปทำงานอะสมัยก่อนทำงานกองถ่ายฮะเป็นผู้กำกับบางทีก็จับกล้องถ่ายเองเพราะว่าบางที รวบ กำกับด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยเราก็ต้อง ทำงานกับกล้องอ่ะบางทีมันก็มีน้ำหนักหรือบางทีมันต้องย่อเพื่อให้ได้ภาพในมุมอื่นๆอะไรแบบเนี้ยก่อนมาเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเลยนะ ก็มีช่างเสียงคนนึงตะปุ้ย แต่ปุ้ยถ้ายังเล่น TikTok เห็นกันบอกต่อกันด้วยนะกองออนป้า นั่นแหละทีมงานนะแอดอ่ะ แอด CK แอดมาฝนมาแล้วแอดเร็วเก็บของเก็บกล้อง อันนี้คนกองถ่ายจะเข้าใจนะครับมุกนะครับพวกเวลาฝนมาเนี่ยมันต้องรีบเก็บอุปกรณ์มันแพง เขาให้มาบอกพี่ ทำงานแล้วก็ มันสนุกนะเหมือนครอบครัวนะพี่ ให้เรามาตัวในกองคือเรียบร้อยกันหมดแล้ว ก่อนพอ มันถ่ายเสร็จก็แยกย้ายบ้านใครบ้านมัน เราก็ได้มาฮะ แล้วก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงคืนมั้งตอนนั้นยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ มันจะมีโซฟากลมๆฝรั่งให้มา ฝรั่งกลับประเทศแล้วให้ของมา เราก็นอนแล้วก็จุด เนี่ยแหละคือตอนที่เราเล่าของไม่ดีอ่ะเป็นเด็กมหาลัยใช่ปะเด็กมหาลัยมันก็ซื้อไม่เป็นหรอกก็ซื้อไปเรื่อยแต่ผู้ใหญ่อ่ะอย่างตาปุ้ยเนี่ยของแบบ 100% เข่าอ่ะอันนี้คือพูดในลักษณะที่มันเป็นยานะ เข่าที่ว่าเจ็บอยู่อ่ะที่มันเรื้อรังอยู่อ่ะ เข่ามันเหมือนหายไปเว้ย เข่ามันเหมือนหายไป แล้วมันจมแบบมันลอยมันจมแบบ ไอ้ของไม่ดีอ่ะมันจมเหมือนจมเหมือนโดนฝังลงไปในดินอ่ะ เคยเห็นในหนังฝรั่งไหมที่โลงศพมันจะแบบค่อยๆเลื่อนลงอย่างเงี้ย ของไม่ดีมันจะพาลงมาในลักษณะเนี้ย แบบ รู้สึกแบบไอ้เหี้ยแผ่นดินยุบอ่ะแล้วตอนที่เล่นแม่งอยู่ชั้น7ด้วยสมัยก่อนใช้เล่นนะ สมัยนี้เขาเรียกว่าใช้สูบก็สูบปกติเพราะมันถูกกฎหมายแล้วสมัยก่อนเขาเรียกเขาว่าเล่นของผิดกฎหมายเล่นพนันเล่นยา สารพัดเล่น ใช้คำนี้มันใช้ปะปนกันหมด แต่ของดีอ่ะมันจะทำให้เราแบบ จมแค่แบบเหมือนกับอยู่เหมือนอยู่บนผิวน้ำเอ๊ะกูรู้หรอกทำไมกูรู้กูรู้เหมือนอยู่บนผิวน้ำของดีนี่เหมือนอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ หลับแบบหลับลึกหลับแบบไม่ฝันไม่เหี้ยไม่คิดเลยเลยตื่นเช้ามาคือแบบ โอ้ โลกใหม่ อันนี้เป็นยา อันเนี้ยที่ เขาอยากให้มันเป็นจริงๆหมอนะไอคนอนุมัติอ่ะไม่หรอกคนอนุมัติก็แค่แบบ ช่องทางอนาคต พวกกูวางไว้แล้ว ประชาชนก็ คนคิดได้ก็เอาเป็นยาคนคิดไม่ได้ก็ตายรายวันอย่างที่เห็นเนี่ยที่เริ่มมีข่าวเสพกันจนตายนะครับเก็บกด ก็ ทุกคนก็ระวังด้วยนะครับจะได้มี ชีวิตที่ยืนยาว อนาคตอาจจะมีแอปพลิเคชันอะไร ขนาดเรา พี่อ่ะ อยู่ตั้งแต่ยุคเพิร์ดอ่ะเพิร์ด98 MSN Facebook มี inbox ยังล้อมอยู่เลยว่าไอ้เฮียมึงจะมาแข่งอะไร MSN ปรากฏว่า MSN เจ๊งไอ้สัส แล้วก็มี Messenger มาใช้กันแล้วก็มี Line มาตี Messenger แล้วก็มี YouTube แล้วก็มี TikTok มาตี YouTube อนาคตมันก็ต้องมีอีกนะครับเพราะฉะนั้นเอาให้ดีครับทำให้เป็นยาอย่างที่หมอเขา concern กังวลอย่างที่หมอเขากังวลเชื่อหมอดีกว่ารัฐบาลทำดีแล้วที่เหลือคือเชื่อแพทย์ครับสวัสดีครับ